ทีนี้วิดีโอนี้นะครับจะมาสอนการตั้งค่าหน้าเว็บนะครับ การเพิ่มใส่แบนเนอร์นะครับ เข้าไปที่หน้าเว็บเราเลย การใส่แบนเนอร์ การใส่รายละเอียดต่างๆนะครับ เราก็มากดคลิกที่ตกแต่งร้านค้านะครับ ปึ๊บนะครับ ทีนี้เราจะเลือกเปลี่ยนแปลงได้ทีละส่วนเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นส่วนแรกนะครับ ตัวแบนเนอร์ของเรานะครับ ใส่รายละเอียดใส่ชื่อเว็บอะไรตรงนี้ก็สำคัญ ใครทำสวยนี่ก็ดึงดูดลูกค้าได้เยอะนะครับ ใส่รายละเอียดตรงนี้เลยก็ได้เบอร์โทรการติดต่อนะครับ ผมลองเปลี่ยนละ ลองเปลี่ยนแบนเนอร์อันเก่าของเขาที่มีอยู่ เว็บนะครับ ใส่แบนเนอร์ที่ทำไว้เมื่อกี้นะครับ ตรงนี้ก็บันทึกนะครับ ปิดตกแต่งร้านทีนี้เราก็จะได้แบนเนอร์ของเรามาแล้วนะครับ แล้วก็การตั้งค่าอื่นๆนะครับ เรากดตกแต่งร้านเนี่ยมันจะมีหลายอย่างนะครับ หน้าแรกผมกลับไปที่หน้าแรกครับหน้าแรก ไอ้ตรงนี้หน้าแรกตรงนี้เราสามารถใส่รายละเอียดให้ลูกค้าเข้ามาปุ๊บแล้วสามารถอ่านได้นะครับ มีข้อความอะไรก็มาตั้งค่าได้นะครับ ผมจะมาตกแต่งตรงหน้าแรกตรงนี้นะครับ หน้าแรกปุ๊บนะครับ ครับข้อความเดิมก็คือ welcome to this shop นะครับ ผมเอาใหม่เลยนะครับ ใส่ข้อความนะครับ ลูกค้าสามารถแล้วแต่เราจะตั้งนะครับ กด สั่งซื้อสินค้า อัตโน มัติ จาก หน้าเว็บ ได้เลย หรือ สั่ง ซื้อสินค้า ทาง Line ID เคส 7777777 ก็เอา Line ID เข้าไปนะครับ สอบถาม ติดต่อเจ้าของร้าน โทร 0849191141 อย่างนี้ก็ได้นะครับ แล้วแต่เราจะตั้งค่าอะไรลงไปพิมพ์ให้ลูกค้าเห็นนะครับ ส่งของทุกวัน ไม่มีวันหยุด อย่างนี้ด้วยก็ได้ทีนี้ทางล่างเนี่ยเราสามารถมาแก้ไขเพิ่มตัวเล็กตัวใหญ่ได้เหมือน Word เลยนะครับนี่ผมตั้งครับมาตั้งตรงกลางเห็นไหมครับ ผมเพิ่มไซส์ให้เป็นไซส์ใหญ่ขึ้นนะครับมีไซส์อะไรเราเพิ่มไปที่ 20อย่างนี้ ก็ดูจากตรงนี้นะครับเป็นหลัก สามารถใส่สีตัวอักษรนะครับมาตรงนี้ สีน้ำเงินนะ เป็นสีเขียวก็ได้นะครับเลือกสีนี้ได้เลยนะครับเห็นไหมครับสีก็จะเปลี่ยนตามนี้นะครับ เป็นสีฟ้านะครับ เป็นสีแดงนะครับ ทำตัวหนาตัวบางได้หมดนะครับนี่ผมเอาตัวหนานะครับเห็นไหมครับ เสร็จแล้วก็กดบันทึก ร้านเราจะดูดีขึ้นมาในระดับหนึ่งครับ แล้วก็ หากมีการ ตั้งค่าอื่นๆนะครับผมจะสอนในคลิปถัดไปนะครับผม